แบมไปซื้อน้ำขนมให้คุณหน่อยนะ
ได้ค่ะ อ่ะพี่ของ เอาให้ครูแค่สามสิบห้าบาทพอ อีกสี่สิบบาทเก็บไว้ดีกว่า ครูคะพอดีหนูรีบเงินมันหายไปไหนสี่สิบบาทก็ไม่รู้
โอเค ไม่เป็นไร
ไปปะไปไหม
ไปน่าจะไป
นี่ เห็นอีแบม บิดตังครูสี่สิบบาทใช่ไหม แล้วแบบเอามาคืนครูแค่สามสิบห้าครูใช้ไปซื้ออะไรไม่รู้
โอ้ยอีเนี่ยหลายรอบละ
จริงๆเห็นมันทำ
เออ
เนี่ย
แบบเนี้ยหลายรอบแล้ว
ผู้ใส่ไม่ดีอ่ะ
ครูพึ่งค่ะครูพึ่งค่ะครูพึ่งค่ะแกจะโวยวายอะไรน้ำฝน
เมื่อวานหนูเห็นแบมบิดตังครูสี่สิบค่ะ
สี่สิบบาทอะนะ
ค่ะ
ไอ้แบมอะนะ
ค่ะ
ว่าแล้วเมื่อวานเนี้ย กูให้มันไปซื้อของสี่สิบบาทมันบอกว่าตังค์มันหาย
แต่ว่าเมื่อวานนี้หนูเห็นแบมหยิบใส่กระเป๋าสี่สิบ
ก็เนี่ยตรงกับที่แกพูดเลย เดี๋ยววันนี้คุณจะลองใจมัน แบมมาหาคุณหน่อย
ค่ะ
ไปซื้อน้ำเปล่าให้คุณหน่อย
ได้ค่ะ เอาเก็บไว้ห้าสิบบาทดีกว่า อีกสี่สิบห้าเอามาให้ครู
เอาแล้วเหรอแบม
ตามตังหาย
หายอีกแล้วเหรอ เมื่อวานนี้ก็หายสี่สิบบาทนะ แกเดินมาแค่นี้ แกก็ทำหายเหรอ โอเค ไม่เป็นไรขอบคุณมาก วันนี้ครูไปลองใจมันมาละน้ำฝนไอ้แบมอะ ตังค์มันก็หายห้าสิบบาท
เมื่อกี้หนูก็แอบมองมันอยู่ข้างล่างก็ใส่กระเป๋ามันเดินไป
จริงอย่างที่ครูแกพูดเลยน้ำฝนไอ้แบม เราจะทำไงดีอะ
ไปดูมันที่บ้านไหมคะ
ไปลองไปดู
มีตังไปซื้อยาให้แม่แล้ว
น้ำฝนดูไอ้แบมอ่ะ มันเอาเงินครูอ่ะ ไปซื้อยาให้แม่นี่นะ อืม ไอเราก็คิดว่ามันเอาตังค์ไปเติมเกมใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ แม่หนูมีเงินซื้อยาให้แม่แล้วนะ
หนูเอาเงินมาจากไหนล่ะลูก
ก็เงินที่แม่ให้หนูไปโรงเรียนหนูก็เอาไปออมกับครูไงจ๊ะ
อ๋อ
ขออนุญาตนะคะพอดีว่าเป็นคุณครูของน้องแบมค่ะมาเยี่ยมบ้านค่ะ
ค่ะ
เอาแล้วคุณแม่เป็นอะไรคะ
อ๋อไม่สบายค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้คือแบมก็ต้องดูแลเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อเดี๋ยวขอตัวน้องแบมไปคุยธุระแป๊บนึงนะคะคุณแม่
ค่ะ
อ่ะแบม แบม ครูรู้แล้วนะเงินที่แบมบอกว่าหายอ่ะ แต่ละรอบอ่ะที่ไปซื้อของ แบมเอาเงินนั้นอ่ะมาซื้อยาให้แม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่หลังอ่ะมีปัญหาอะไรปรึกษาครูนะ อยากได้อะไรอ่ะปรึกษาครู
ค่ะ ค่าจ้างวันนี้จ้า ขอบคุณค่ะ